ลุ้นมากอะทุกคนบอกเลย สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ ไปเล่นกันใน map Light Game นั่นเองค่ะ ซึ่งมินิเกมนี้นะคะ มันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นทั้งหมด 7 เกมเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Squid Game Gas Game นะคะ Fight Game Honeycomb นะทุกคน แล้วก็มินิเกมอีกมากมายเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะโหดมันฮาขนาดไหนค่ะทุกคน ไปดูกันเลยโอ้โห เฮ้ย เวลากำลังจะมาเลยค่ะทุกคนโอ้ ตรงนี้คนเยอะจัง โอเค เราต้องมารอตรงนี้นะคะทุกคน เรากำลังรอเข้าเกม โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยทุกคน พี่ขวัญบอกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะคว้าเงินรางวัลแบบมาให้ได้ เฮ้ย อะไรคือคาตานะ โอ้โห use คาตานะ โอเค โอเค โอ้เหมือนว่าจะเป็นเกมที่เราจะต้องฆ่ากันนะคะทุกคน โอ้โห มาถึงก็เกมโหดเลยเหรอ มาถึงก็แบบโหดเลยเหรอ ต้องฆ่ากันแล้วอ่ะ ต้องฆ่าต้องแกงกันแล้วอ่ะทุกคนบอกเลย เดี๋ยวมันจะปิดไฟนะคะ แล้วก็นั่นแหละทุกคนฆ่ากันให้ได้นะคะ แล้วก็อยู่รอดให้ได้นะทุกคน เราจะต้องอยู่รอดให้ได้ เราจะไม่ฆ่าแล้วกันนะ ไหนคาตานะเรานี่ ทำไมเรามีแต่ปืน เอาปืนก็ใช้ไม่ได้ ไหนคาตานะนี่หรอ หมัดเหรอ นี่มันหมัดมวยนี่ <laughs> ต่อยกันยับเลยอ่ะ ดูดิแต่ละคนน่ะ ต่อยกันยับเลยอ่ะทุกคน ก็มาดิ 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 แต่ไม่ต่อยด้วยหรอกนะ <laughs> เราแอบเนียนดีกว่า เราแบบว่าไม่อยากทำร้ายคนอื่นน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอทุกคนแบบเลือดน้อยๆก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าตบตีกับเขา <laughs> อุ้ย เฮ้ย 39 คนน่ะ ถ้าเกิดมีใครจะมาเอาเรานะ โดนตบแน่ อุ้ย คนนี้เลือดน้อยมาก ขอไป finish เขาหน่อยละกัน โอ๊ย อุ๊ย นี่แหละ นายเลือดน้อยแล้วนะ เดี๋ยวนายจะตายนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวนายจะโดนตบนะ นี่แหละ นี่แหละ แล้วนายจะโดนตบตายนะ นายตายไปซะ <laughs> นี่แหละ คนฉลาดอะทุกคน เฮ้ย คนนี้ก็เลือดน้อย คนนี้ก็เลือดน้อยนะ เอ้ย นี่ จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง โคตรโหดอะ เฮ้ย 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 คนนี้ชุดสวยจังอะ มีสายรุ้งด้วย โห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  คือแบบว่าตอนนี้คือแบบไล่หวดกันยับเลยอะ <laughs> เฮ้ย ชุดเธอสวยเกินไปนะ หมั่นไส้ ขอจระเข้ฟาดหางตัวทิ้งได้ไหม <laughs> ชุดสวยเกินไปนะ ชุดสวยเกินไปนะฮะ ชุดสีชมพูได้ไง คนอื่นเขาชุดสีเขียวกันฮะ อันนี้คือแบบว่ามีความแบบ <laughs> มีความหึงเหรอ <laughs> มีความแบบว่าห้ามใครเด่นกว่าฉัน อะไรฮะ จระเข้ฟาดหาง โอ้ย ใส่ชุดสีชมพูได้ยังไง มันเด่นเกินนะ ฉันจะต้องเด่นคนเดียวเท่านั้น นี่ตบหน้า ตบ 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 ว้าย มันตบเราคืนอะทุกคน มันตบเราคืน ว้าย มันตบเราคืน มันตบเราคืน แต่จริงๆเราสามารถ finish คนนี้ได้นะ อุ้ย คนนี้สามารถตายได้นะ อุ้ย เกือบตาย โอเคเรารอดครับทุกคน รอดได้ไงอะเราโคตรเก่งไงเราโคตรเก่งเลยมินิเกมตบตีนี่โอ้โหทุกคนเกมนี้คือ double pull นั่นเองนะคะก็คือดึงเชือกนั่นเองนะคะทุกคนโอ้ ในหนังอ่ะคือถ้าแบบว่าเราดึงพลาดเราแพ้คือเราตายเลยนะทุกคนโอเคเราต้องดึงให้ได้นะคะเขาบอกว่าเราจะต้องกดให้อยู่ตรงสีเขียวนะทุกคนโอเคจัดไป อุ๊ยโอเค นี่เป็นไงพี่โคตรเก่งสีเขียวใช่ไหมพอดีว่าเก่งเกินอ่ะไม่มีพลาดหรอกบอกเลยใครอยู่ทีมพี่นี่คือแบบว่าชนะแน่นอนอ่ะทุกคนนี่ดึง ดึงจ้า อึ๊บดึงมาแล้วพวกเร็วเราจะต้องรีบแล้วดึงดึงแบบนั้นแหละพวกดึงมา สวยมากสวยมากเหมือนเราจะเฮ้ยเราจะนำอยู่หรือเปล่าเราจะนำอยู่หรือเปล่าทำไมรู้สึกว่าทีมเราจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยทำไมใครมันกดมิดบ่อยจังเลยเราสีเขียวตลอดเลยทุกคนดูดิเฮ้ยนี่เราแบกสุดตีนแล้วนะทำไมเพื่อนแบบไม่ทำอะไรกันเลยอะดิเราจะแพ้แล้วนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเราจะแพ้แล้วเนี่ย เหนื่อยใจจริงๆทุกคนเจอทีมไม่ดีเลยเฮ้ยเมื่อกี้คือแบกทีมจนแบบหลังหักเลยทุกคน <laughs> เห็นว่าพี่กดสีเขียวอย่างเดียวเลยอะโอ้โหเกมนี้คืออะไรอะ Extra Marble อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดในหนังมันจะเหมือนแบบสองคนต้องเล่นแบบลูกแก้วใช่ไหมแล้วก็จะต้องทายลูกแก้วของอีกฝั่งหนึ่งชิบหายแล้วใครจะไปรู้เนี่ยเอาไงอะทุกคน อันนี้แล้วกัน เฮ้ยคืออะไรอะบวก1ลบ1คืออะไรอะ3แล้วกัน นี่คือเดานะคือเดามั่วหมดเลยนะ แล้วมันคืออะไรอะ อันนี้แล้วกัน เฮ้ยกลัวนะเนี่ยทุกคนกลัวเขามีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเขาไปหมดเลยเหรอเอามา6ดิ ได้ปะ ได้ปะอันนี้คือเล่นมั่วมากพี่เล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนอันนี้พี่เล่นไม่เป็นนะเนี่ยเล่นไม่เป็นอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะเขาเหลือ5เอามาหมดดิ <laughs> ชนะเฉย <laughs> ด้วยความมั่วของเราอะนะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ขอให้ชุดสีชมพูตายไปซะ <laughs> เธอไม่มีทางทำได้หรอกขอให้ชุดสีชมพูตายไปซะ <laughs> เธอจะเด่นกว่าฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> จะตายไหมเนี่ย ชุดสีชมพูดูเหมือนจะเล่นดุอยู่เหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยทำไมพวกเธอเล่นกันนานจังเลยอะฉันน่ะเล่นกันแป๊บเดียวก็ชนะเลย เร็วๆหน่อยสิคนอื่นเขารอกันนะรู้หรือเปล่าเขาสูสีกันจังเลยสองคนนี้นี่ณตอนเนี้ยพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันชนะได้ยังไงเลยที่พี่เล่นเนี่ย <laughs> คือพี่มั่วมากพี่ชนะได้ไงพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยยังไงฮะยังไงฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยมันเหลือเวลาจะหมดแล้วยังไง เฮ้ยว้ายตายคู่ <laughs> เวลาหมดตายคู่เลย ไปฮะ ไปฮะ ไปเจอเกมต่อไปกัน เฮ้ย เกม Glass โอ้ เกมกระจกอะทุกคน โอ้โห เราไปฝั่งนู้นได้ไหมอะไม่ได้ค่ะทุกคน เหมือนว่าถ้าดูในหนังก็คือมันจะมีกระจกฝั่งหนึ่งที่เป็นกระจกที่โดดได้กับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกระจกที่พังนั่นเองนะทุกคน เราก็รอเพื่อนโดดไปก่อนละกัน อุ้ยมีคนไปแล้วอ่ะเขาไปกันเร็วมากแล้วฝั่งเรายังไม่กล้าไปกันเลยอ่ะไอ้เฮ้ย เราก็ตามเขาไปนะทุกคน ว้ายมีคนตาย โอเคขอบคุณมากที่นายเสียสละให้พวกเรานะ ยังไงเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายดีขวาร้ายยังไงอะทุกคนไม่กล้าไปอะฝั่งเราคืออุ๊ยนี่ไงซ้ายดีเห็นไหมฉลาดสุดๆเลยอะนายอะสุดยอดไปเลยอะว้ายขอบคุณนะนายขอบคุณมากเลย ทุกคนมันเหลือคนอีกนิดเดียวแล้วอะยังไงเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่กล้ากระโดดอะไม่กล้ากระโดดอะไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงอะทุกคนแต่ว่ามันเหลือแค่12คนแล้วนะว้าวนั่นไง เราไม่น่าเสี่ยงชีวิตตัวเองเลย แพ้เลยอะ ไหนดูดิไม่น่าเสี่ยงชีวิตตัวเองมาเลยอะโอ้โห วันนี้ยังตายอีกเหรอเอ้าเฮ้ยโอ้โห ทุกคนเราไม่น่าแบบ เราไม่น่ากระโดดเลยน่าจะรออ่ะ นี่ไง ไม่รอไงไม่รู้จักรอไงแพ้เลย เฮ้ย Super Punch โอ้โหเหมือนจะเป็นเกมต่อยตีอีกแล้วทุกคน เกมต่อยตีอะค่ะเหมือนว่าเราจะต้องต่อยกันแล้วก็ห้ามออกจากวงสีแดงนะทุกคนเห็นวงสีแดงปะเออนั่นแหละเราจะต้องอยู่รอดให้ได้ด้วยนะทุกคนโอ้ยไม่ค่อยเก่งแล้วดิเรื่องต่อยตีเนี่ย นี่แน่นี่แน่จระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดหางฟาดหางไปเลยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดดีไว้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวกระเด็นออกข้างนอกเดี๋ยวกระเด็นออกข้างนอกกระโดดไว้กระโดดเอ้ยเอ้ยอย่ามาต่อยฉันอย่ามาต่อยฉันโอ้ยฉันจะตายแล้วเลือดฉันจะหมด เลือดฉันจะหมดโอ้โหต่อยกันมันมากเลยแต่ละคนนี่ว้าย อย่าอย่าเดี๋ยวฉันจะตายนะกระโดดกระโดดไว้ทุกคนกระโดดไว้ ไม่เน้นต่อยตีกับใคร เน้นรอดเน้นรอด อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉันเด้อว้าวจุกก่อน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 เฮ้ยเหลือ15มาตายตอนสุดท้ายโอ้ย เฮ้ย ตายได้ไงเนี่ยทุกคน ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย โอ้ double speed ค่ะทุกคนอ๋ออันนี้น่าจะเป็น Squid Game โอ้โห green line red line นะทุกคน มาดิฮะไม่กลัวหรอกโกโกวาโคชิพุยาชินิดาตืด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 มาแล้ว วาโคชิพุยาชินิดา อุ้ยหยุดนะใครไม่หยุดตายนะจ๊ะ วาคาชิพยาสึนิดะ ว้ายอุ้ยมีคนโดนยิง คาชิพยาสึนิดะ ว้ายใครขยับตายนะจ๊ะโห ตายกันเยอะมากอะ ขอหยุดก่อนละกันกลัวว้ายมีคนเดินฮะ โอ๊ย ลุ้นมากอะทุกคนบอกเลยเอ้ยตอนมันหันมาคือพี่ก็แบบตัวแข็งเลย ไปต่อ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  เฮ้ย ฉันไม่ได้ขยับนะฉันไม่ได้ขยับไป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 มันจะต้องเร็วที่สุดค่ะทุกคนเราเข้าช้าคือเราตายแน่ โอ้โหโดนยิงแบบรัวๆ เหลือเวลาอีก56วิเราจะถึงไหมเนี่ยไปเร็ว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 เว้ย ไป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 เฮ้ยต้องหยุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายไปหันไปว้าวผ่านแล้ว รอดตายไปนะเราเนี่ยอีหนู ชุดน่ารักขึ้นนะเนี่ย <laughs> ยังมีคนอยู่นะ2คนยังไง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 ทันไหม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 เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อุ้ย รอดหมดฮะ อุ้ยแต่ว่ามีคนตายเยอะอยู่นะทุกคนนี่เกมอะไรเนี่ย Extra Honeycomb Life โอ้โห ทุกคนเหมือนว่าเราจะต้องมาแกะสลักอะ เอ้ยยากนะทุกคนเขาบอกว่าเราจะต้องกดให้โดนสีเขียวเพื่อที่จะอ๋อ เพื่อที่จะเบรกฮันนี่คอมนะคะทุกคนเฮ้ยขนมน้ำผึ้งต้องกดสีเขียวเหรอ ไอ้ไม่โดนสีเขียวเลยแตกปะเนี่ยเฮ้ยสีเหลืองอีกแล้วชิบหายแล้วทุกคนอย่านะนิ่งๆโอเคสีเขียวสีเขียวสีเขียว อย่าแตก แตกแล้วเหรอ <laughs> เร็วจังอ่ะขอกลับไปเล่นได้ปะเรามีพอยเราอยากเล่นใหม่ได้ไหมอ่ะรู้สึกแบบอะไรครับเนี่ยมากอ่ะโอเค เราได้กลับมาเล่นนะทุกคนเราได้กลับมาเล่นเราได้กลับมาเล่นเฮ้ยมาดิ ขอแก้มือหน่อยละกันไม่นะไม่นะเริ่มแล้วเริ่มแล้วสีเขีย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 วเบามือที่สุดเบามือที่สุดเบามือที่สุดค่อยๆแกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ อีกนิดนึงได้หรือเปล่า ชนะหรือยังอะพอแล้วมั้ง <laughs> จะรอดไหมอะ เฮ้ย เยอะจัง โหแล้วเราแบบได้แกะรูปดาวด้วยทุกคนว้าวในที่สุดเราก็ผ่าน <laughs> เราผ่านแล้ว โหทำไมพวกนายเก่งกันจังเลยนะฮะพวกนาย take เดียวผ่านใช่ไหมล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกฉัน2 take ไม่เป็นไรยาฮู เราชนะทุกคน <laughs> เกมต่อไปคือเกมอะไรกันนะอ๋อเหมือนว่าจะวนมาเกมเดิมแล้วมั้งทุกคนเกมต่อยตีอีกแล้วอ่ะอ๋อมันต้องซื้อคาตานะน่ะมันถึงจะมีแต่ว่าถ้าเกิดไม่ซื้อก็ใช้หมัดต่อยยังไงล่ะไว้ <laughs> เฮ้ยรอบนี้เราไปต่อยตีเลยดีกว่าตีนะ เก็บไปหนึ่งจระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางอุ้ยผมเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วเขาตายแล้ว <laughs> เขาเนี่ยแหละตายแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่ามีมินิเกมอีกมั้งไม่แน่ใจทุกคนว่ามันครบ7มินิเกมหรือยังนะคะแต่ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ